ภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคครับ อัลนาเซอร์สร้างความฮือฮาในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับด้วยการคว้าตัวกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติโคลอมเบียอย่างจอห์นดูรานไปจากสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวก็เป็นดีลที่น่าฮือฮาที่สุดในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับเท่านั้นยังไม่พอครับอัลนาเซอร์ยังทุ่มค่าเหนื่อยให้กับดูรานมหาศาลเลยทีเดียวคือ สามแสนสองหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยคือ สิบสี่จุดสี่เก้า ล้านบาทแหละครับซึ่งมากกว่าตอนที่เขาอยู่กับทีมสิงห์พังงาด ห้า เท่าด้วยกันนะครับแถมยังไม่ต้องเสียภาษีในแดนเศรษฐีน้ำมันอีกด้วยล่ะครับว่าแล้ววันนี้จะพามาดู สิบ แข้งที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้แฟนๆถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้สามารถอัปเดตเพิ่มเติมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่อันดับ สิบ ครับนั่นก็คือจอห์นดูรานคนนี้นี่แหละครับจากแอสตันวิลล่าไปอัลนาเซอร์นะครับในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาค่าตัวเมื่อคิดเป็นยูโรแล้วคือ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านยูโรนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับเซ็นสัญญากับอัลนาเซอร์เป็นเวลา ห้า ปีครึ่งนะครับหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบ ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ก็นับว่าดีพอสมควรนะครับยิงไป สิบสอง ประตูจาก ยี่สิบเก้า นัดแต่ว่าก็ยังเป็นตัวสำรองให้กับโอลี่วัตกินส์อยู่นะครับเขาก็ต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อคงฟอร์มเก่งไว้นะฮะแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งให้กับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆตัดสินใจย้ายออกจากแอสตันวิลล่าครับเพราะเรามองแล้วไม่น่าจะมีโอกาสเป็นตัวจริงนะครับไปอยู่กับอัลนาเซอร์ค่าเหนื่อยระดับนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นสองพัน ปอนด์ก็น่าจะเป็นตัวจริงแน่นอนครับไปอยู่กับทีมของคริสเตียโนโรนัลโดซาดิโอมาเน่นะฮะอยู่ในทีมซูเปอร์สตาร์นั้นนะฮะอันดับ เก้า คือเล็กซานดรามิโตรวิชนะครับย้ายจากเจ้าสน้อยฟูแล่มไปอยู่กับอัลฮิลาลครับในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญากัน สาม ปีหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก แล้วครับค่าเหนื่อยที่เขาได้รับจากอัลฮิลาลคือ สี่แสนสามพันเก้าร้อยสี่ ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับฝากผลงานไว้หลังย้ายมาจากนิวคาสเซิลนะครับไปอยู่กับฟูแล่มแล้วก็ผลงานที่ทิ้งไว้คือ สองร้อยหก นัด ยิงไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตูครับ อันดับ แปด ครับแฮร์รี่เคนครับจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกรับอยู่ที่ สี่แสนสามพันเก้าร้อยสี่ ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับย้ายจากไก่ทองท็อตแนมฮอสเปอร์ไปร่วมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับเซ็นสัญญากัน สี่ ปี หรือว่าจะถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด ครับค่าตัวตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะครับบวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ ล้านยูโร รวมแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรครับแฮร์รี่เคนถือเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับแซงหน้าคนก่อนหน้านี้ก็คือลูก้าแอคนองเดสที่ย้ายจากตรามีแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันสิบเก้า นะครับตอนนั้นซื้อมา แปดสิบ ล้านยูโรครับสำหรับบาเยิร์น แฮร์รี่เคนครับในฤดูกาลนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ถล่มประตูไปแล้ว ยี่สิบแปด ลูกกับอีก แปด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบเก้า นัดนะครับฟอร์มยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูอันดับเจ็ดกันบ้างครับเป็นไอแวนโทนี่จากอัลอาลีนะครับในซาอุดิโปรลีกรับอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์นะครับ จากเดิมที่รับอยู่ต่อ week ประมาณ สามหมื่นหกพัน ปอนด์เท่านั้นกับ The Beast Brentford ครับแล้วก็ย้ายมาร่วมทัพอัลอาลีก็เพิ่มขึ้นอีก สิบสาม เท่าเลยทีเดียวนะฮะค่าตัวในการย้ายทีมตอนนั้นอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านยูโรนะฮะในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเซ็นสัญญากัน สี่ ปีกับอัลอาลีครับหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบแปด นะครับก่อนย้ายทีมก็เป็นข่าวกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเลยทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลด้วยนะฮะรวมไปถึงเชลซีก็มีข่าวกับไอแวนโทนี่นะฮะหลายทีมก็อยากได้แต่สุดท้ายเลือกที่จะไปโกยเงินที่ซาอุดิโปรลีกครับฝากผลงานไว้หลังย้ายมาจากปีเตอร์โบโรสนะฮะ กับ The Beast Brentford ที่ เจ็ดสิบสอง ประตูจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นัดนะครับสำหรับไอแวนโทนี่ อันดับ หก ครับคิเลียน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริดรับอยู่ที่ ห้าแสนสองพันสองร้อยห้าสิบสาม ปอนด์นะครับย้ายฟรีจากปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็เป็นการจบกันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่กับ แปแอสเช นะครับมีปัญหากับทางบอร์ดบริหารอย่างประธานสโมสรนัสเซอร์อัลเคไลฟี่อยู่นะครับจนถึงปัจจุบันนี้แหละเอ็มบัปเป้ครับ แปแอสเช นะฮะเซ็นสัญญากัน ห้า ปีกับมาดริดครับหรือว่าจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเก้า นะครับช่วงนี้ก็กำลังปรับตัวได้ดีนะครับ ยิงไปแล้ว สิบหก ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จาก ยี่สิบเอ็ด นัดก็ไม่เลวนะครับอันดับ ห้า ครับเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์ครับจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับรับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ย้ายมาจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง นะครับเซ็นสัญญากัน ห้า ปีหรือว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่าตัวตอนนั้นอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะครับมีเงื่อนไขในสัญญานะครับจริงๆต้องแพงกว่านี้แต่ หกสิบ ล้านยูโรระบุเอาไว้เฉพาะช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ล่าสุดก็คือเพิ่งขยายสัญญากันไปในช่วงมกราคมที่ผ่านมานี่คือค่าเหนื่อยอัปเดตแล้วก่อนหน้านี้ที่ย้ายมาตอนแรกรับอยู่ที่ สาม แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับหลังจากขยายสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี สองพันสามสิบสี่ ไม่ต้องนับนิ้วให้ยากครับ เก้า ปีนะฮะ ก็รับขึ้นมาเพิ่มเป็น ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน ยูโร ห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็จะเป็นนักเตะที่ค่าจ้างเยอะสุดนะฮะของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ อันดับสี่เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับจากบาร์เซโลนารับอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ย้ายมาจากสไตล์บาเยิร์นมิวนิกนะครับมาอยู่กับบาร์เซโลนาในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญากัน สาม ปี พร้อมกับออปชั่นสามารถขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีนะครับยิงเยอะสุดนะครับสำหรับเลวานดอฟสกี้ก่อนย้ายมาบาร์เซโลนาในบุนเดสลีกาคือนักเตะที่ทำประตูมากที่สุด สามร้อยสี่สิบสี่ ลูกจาก สามร้อยเจ็ดสิบห้า นัด ก็พาทีมคว้าแชมป์มากมายครับสำหรับเลวานทั้งการคว้าแชมป์ บุนเดสลีกา แปด สมัยนะครับ ดี เอฟ บี โพคาว สาม สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก หนึ่ง สมัย ก็ประสบความสำเร็จอย่างถ้วนหน้ากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับ อันดับสามครับเป็นลิโอเนลเมสซี่ครับจากอินเตอร์ไมอามี่จากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกานะครับรับอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเก้า ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับหลายคนบอกว่าทำไมถึงน้อยแท้นะฮะจริงๆนี่ก็เป็นค่าเหนื่อยเบื้องต้นที่พอจะหาข้อมูลได้นะครับแต่ว่าเมสซี่เนี่ยรับมากกว่านี้อยู่แล้วนะฮะทั้งจากสปอนเซอร์สปอนเซอร์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะนี่เป็นค่าเหนื่อยที่พอจะหาได้ก็คือ เก้าแสน กว่าที่บอกไปนะฮะย้ายมาร่วมทัพอินเตอร์ไมอามี่ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับช่วงซัมเมอร์หลังจากที่หมดสัญญากับยอดทีมแห่งถิ่นปาร์คเดอะแพลงส์นะครับเซ็นสัญญา สี่ ปีครับกับอินเตอร์ไมอามี่ อันดับสองคาริมเบนเซม่านะครับจากอัลอิติฮัดนะฮะในซาอุดิโปรลีกอีกแล้วครับรับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดพันสองร้อยสิบเอ็ด ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ นี่ก็ย้ายมาจากเรอัลมาดริดนะครับจริงๆเหลือสัญญาน่าจะหนึ่งปีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ยกเลิกสัญญากันไป โดยที่มาดริดก็ไม่เอาค่าตัวนะครับเนื่องจากเบนเซม่าก็รับใช้สโมสรมานานถึง สิบสี่ ปีด้วยกันก็เป็นการย้ายทีมแบบฟรีเอเจนต์ไปอยู่กับอัลอิติฮัดนะครับในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เซ็นสัญญากัน สาม ปี หรือว่าจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก นะครับ สิบสี่ ปีกับเรอัลมาดริดของคาริมเบนเซม่ายิงประตูไป สามร้อยห้าสิบสี่ ลูกนะจาก หกร้อยสี่สิบเจ็ด นัด ซึ่งนั่นก็เป็นรองเพียงแค่คริสเตียโนโรนัลโดครับที่ยิงไป สี่ร้อยห้าสิบ ประตูเลยทีเดียวนะครับและอันดับหนึ่งก็ไม่ต้องเดาให้ยากครับนั่นก็คือปีกชาวบราซิเลียนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างอันโตนีที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติสนั่นเองนะครับไม่ใช่นะฮะล้อเล่นล้อเล่นอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะฮะอันดับหนึ่งคือโรนัลโดครับจากอัลนาเซอร์รับอยู่ที่ สามล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ย้ายจากแมนยูไปอยู่อัลนาเซอร์สร้างความฮือฮามากในช่วง มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับตลาดหน้าหนาว สองพันยี่สิบสอง อ่ะ สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าย้ายวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะ ก็เป็นตลาดมกรานะเซ็นสัญญากัน สอง ปีครึ่งนะฮะหรือว่าจะถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า นี่แหละสำหรับโรนัลโดส่วนที่บอกว่าเซ็นสัญญากันถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็กำลังจะหมดลงแล้วนะครับมีข่าวแว่วๆออกมาว่าพี่โดกำลังจะได้รับสัญญาฉบับใหม่จากอัลนัสเซอร์นะครับซึ่งมีมูลค่าไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่ครับได้หุ้นของสโมสรไปด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนอกจากนี้ค่าเหนื่อยนะฮะถ้าเฉลี่ยเป็นวันแล้วตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านบาทต่อวันนะฮะตกอยู่ที่ สามสิบ ล้านบาทต่อวันแค่นั้นเองนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดภายใต้สัญญาฉบับใหม่มีแววว่าจะขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับนี่คือ สิบ นักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกเท่าที่จะหาข้อมูลมาได้นะฮะใครที่มีข้อมูลอัปเดตใหม่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคเช่นเดิมครับ